สวัสดีครับ ผมนายบัณฑิตชัยสอนนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเนื้อหาเรื่อง K nearest Neighbor นะครับ K nearest Neighbor นะครับ จะใช้สำหรับแก้ปัญหาที่เรารู้จำนวนกลุ่มที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่มีบางข้อมูลเท่านั้นที่ไม่สามารถบอกได้ว่าข้อมูลนั้นอยู่ในกลุ่มใด ถ้าจะให้ยกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ลองจินตนาการว่าในโลกนี้นะครับ มีแผ่นดินหนึ่งที่มีเชื้อชาติอยู่แค่2เชื้อชาติเท่านั้น คือเชื้อชาติสีเขียวและเชื้อชาติสีฟ้า ซึ่งทั้งสองเชื้อชาตินี้มีวัฒนธรรมที่ต่างกัน คือเชื้อชาติสีเขียวจะนับถือเฉพาะสิ่งที่เป็นสีเขียว ดังนั้นบ้านเสื้อผ้าสิ่งของต่างๆของคนชาตินี้จะมีแต่สีเขียว ส่วนชนชาติสีฟ้าจะนับถือเฉพาะสีฟ้าเท่านั้น ด้วยการนับถือสีที่ต่างกันนะครับ จึงทำให้สองเชื้อชาติไม่ถูกกัน แล้วถ้าคุณอยู่ในสถานที่แห่งนี้ คุณต้องการอยู่รอดจากสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นคุณต้องใส่ชุดสีเขียว ไม่ก็สีฟ้า คุณเลือกอยู่สีอะไรนะครับ ครับสำหรับคำตอบนะครับ แล้วแต่บริเวณที่คุณอยู่ว่าคนเชื้อชาติบริเวณที่คุณอยู่เชื้อชาติใดมีจำนวนคนมากกว่า ถ้าบริเวณแถวๆนั้นมีคนเชื้อชาติสีเขียวเยอะกว่าเชื้อชาติสีฟ้า คุณจำเป็นที่จะต้องใส่เสื้อสีเขียว ถ้าบริเวณแถวๆนั้นมีคนเชื้อชาติสีฟ้าเยอะกว่าเชื้อชาติสีเขียว คุณจำเป็นที่จะต้องใส่เสื้อสีฟ้านะครับ หลักการทำงานของ K nearest Neighbor Algorithm นะครับ หลักการทำงานนั้นจะคล้ายๆกับคำตอบการเลือกใส่เสื้อสีเขียวหรือเสื้อสีฟ้านะครับ ที่จะดูจำนวนข้อมูลบริเวณรอบๆว่ามีกลุ่มไหนจำนวนเยอะกว่ากัน แล้วจึงเลือกกลุ่มที่จำนวนเยอะกว่าครับ ตัวอย่างการทำงานนะครับ สมมุติเรามีกลุ่ม 2 กลุ่ม และให้ค่า k เท่ากับ 3 k คือค่าที่ไว้ดูจำนวนข้อมูลที่ใกล้เราที่สุดว่าจะดูกี่จำนวนในการตัดสินเลือกกลุ่มนะครับ ต่อมานะครับ เรามีข้อมูลใหม่เข้ามา ต้องการทราบว่าข้อมูลที่เข้ามาใหม่ควรอยู่กลุ่มไหนนะครับ ก็คือข้อมูลสีดำตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ดูรอบๆที่ใกล้ตัวมากที่สุดครับ 3 ข้อมูล สีเขียว 1 ครับ แล้วก็มีตัวที่ 2 สีฟ้า แล้วก็ตัวที่ 3 สีฟ้านะครับ ครับ พบว่า 3 ข้อมูลที่ใกล้คือมีกลุ่มสีเขียว 1 ข้อมูลครับ แล้วก็มีกลุ่มสีฟ้า 2 ข้อมูล เราจึงจัดให้ข้อมูลใหม่อยู่ในกลุ่มสีฟ้านะครับ เพราะว่าสีฟ้ามีจำนวนเยอะกว่านะครับ ข้อควรระวังในการใช้ K nearest Neighbor นะครับ ค่า k ควรมีค่าเป็นเลขคี่สำหรับกลุ่มที่มีจำนวนคู่กลุ่มนะครับ เนื่องจาก k เป็นเลขคู่ บางสถานการณ์จะไม่สามารถเลือกกลุ่มได้นะครับ ถ้าเราแทนค่า k เท่ากับ 2 นะครับ แล้วถ้ามี ให้เลือกอยู่ 2 ตัวเลือกอย่างนี้นะครับ สีเขียว 1 แล้วก็สีฟ้า 1 นะครับ จะไม่สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ค่า k ต้องไม่มีค่าเท่ากับผลคูณของจำนวนกลุ่มนะครับ ปัญหาเมื่อมีจำนวนกลุ่ม 3 กลุ่ม แต่มีค่า k เท่ากับ 6 ซึ่งค่าผลคูณของจำนวนกลุ่มคูณด้วย 2 นะครับ 3 กลุ่มนะครับ สีเขียว สีแดง แล้วก็สีฟ้านะครับ คูณด้วย 2 เท่ากับ 6 นะครับ จะเกิดความลำบากเมื่อมีจำนวนข้อมูลมหาศาล เนื่องจากจำเป็นต้องค้นหาข้อมูลที่ใกล้ที่สุดจากทุกจำนวนนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ใน pattern N นะครับ ต้องการใช้ยานะครับ ยารักษาโรคนะครับ ชนิดของยารักษาโรคนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ จะหาชนิดของยาตามจำนวนข้างล่างนี้นะครับ ครับผม pattern N นะครับ อายุ 47 ปีครับ อัตราโซเดียมต่อโพแทสเซียมอยู่ที่ 13.5 ครับ ชนิดของยายังไม่มีนะครับ pattern A ครับ อายุ 46 ปี อัตราโซเดียมต่อโพแทสเซียม 13.1 ครับ ชนิดของยาเป็น dark ครับ pattern B ครับ อายุ 48 อัตราโซเดียมต่อโพแทสเซียมอยู่ที่ 14 ครับ ชนิดของยาคือ medium ครับ pattern C ครับ อายุ 47 อัตราโซเดียมต่อโพแทสเซียมคือ 15 ครับ ชนิดของยาคือ light นะครับ ครับ จากนั้นเราก็มาทำการคำนวณนะครับ pattern N นะครับ เราต้องทำการหา min max ก่อนนะครับ min max ก็คือ สูตรจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือเอาค่าของ pattern N นะครับ คือ 47 นะครับ มาลบกับค่าที่น้อยที่สุดนะครับ ค่าที่น้อยที่สุดในอายุตัวนี้ก็จะเป็น 46 นะครับ ก็จะเอา 47 ลบ 46 นะครับ แล้วก็หารด้วยค่าที่มากที่สุดครับ ค่าที่มากที่สุดก็คือ 48 นะครับ 48 ลบด้วยค่าที่น้อยที่สุดก็คือ 46 นะครับ ก็จะได้ค่า min max ออกมาคือ 0.5 ครับ แล้วก็หา min max โซเดียมต่อโพแทสเซียมนะครับ ก็จะเป็นค่าของ pattern N ครับ คือ 13.5 นะครับ แล้วก็ลบด้วยค่าที่น้อยที่สุดครับ ก็คือ 13.1 นะครับ แล้วก็หารด้วยค่าที่มากที่สุดก็คือ 15 ครับ แล้วก็ลบด้วย 13.1 คือค่าที่น้อยที่สุดอีกทีนะครับ ก็จะได้เป็น 0.2105 นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ทำลงมาเรื่อยๆนะครับ ของ pattern A นะครับ ก็จะได้ min max ของอายุอยู่ที่ 0 ครับ แล้วก็ min max ของโซเดียมต่อโพแทสเซียมอยู่ที่ 0 ครับ แล้วก็ pattern B ครับ ก็จะได้ min max ของอายุอยู่ที่ 1 ครับ แล้วก็ min max โซเดียมต่อโพแทสเซียมอยู่ที่ 0.4736 นะครับ แล้วก็ pattern C ครับ จะได้ min max ของอายุอยู่ที่ 0.5 ครับ แล้วก็ min max ของโซเดียมต่อโพแทสเซียมอยู่ที่ 1 ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เมื่อ k เท่ากับ 1 นะครับ ก็จะเป็น d และ a นะครับ เท่ากับ square root 0.5 ลบ 0 ทั้งหมดยกกำลัง2บวก 0.2105 ลบ 0 ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ค่า 0.5 นี้มาจากไหนนะครับ ก็คือ 0.5 นะครับ มาจาก min max ของอายุของ pattern n นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเอาค่าลงมานะครับ 0.5 นะครับ ตัวนี้นะครับ 0.5 ลบด้วย 0 ก็คือค่า min max อายุของ a นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มายกกำลังสองครับ แล้วก็บวกด้วยค่า min max ของโซเดียมต่อโพแทสเซียมของ pattern N นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาลบด้วย 0 นะครับ คือ min max ของโซเดียมต่อโพแทสเซียมของ A ครับ ทั้งหมดยกกำลังสองครับ แล้วก็เท่ากับก็จะได้ออกมาเป็น 0.5425 นะครับ ครับผมต่อมาก็คำนวณหา n แล้วก็ b นะครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น 0.56502396 นะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็มาหา n และ c นะครับ ก็จะได้เป็น 0.7894 นะครับ คือ k เท่ากับ 1 นะครับ เราจะเลือกค่าที่อยู่ใกล้ 1 มากที่สุดนะครับ ใน 3 ค่านี้อยู่ที่ใกล้ 1 มากที่สุดก็คือ 0.7894 นะครับ ดังนั้นนะครับ k1 นะครับ เราก็จะเลือกเป็น pattern C นะครับ ก็คือชนิดยาเป็น light นะครับ ครับผม เมื่อ k เท่ากับ 3 นะครับ หา k 3นะครับ ตอนนี้เราจะหาวิธีการโหวตนะครับ การโหวตคือหาค่าที่เยอะที่สุดนะครับ ครับโหวตชนิดแรกนะครับเป็น dark นะครับ เท่ากับ 1 นะครับ ส่วน d n และ a ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ก็จะเท่ากับ 1 นะครับ เอาค่าของ n และ a นะครับ ข้างบนนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาลงมาข้างล่างนะครับ ครับผมก็จะคำนวณกันนะครับโอ้ต้องยกกำลังสองด้วยนะครับ ก็จะได้เป็น 3.3976470593 นะครับโหวต medium นะครับ ก็จะคำนวณออกมานะครับ จากตัวนี้นะครับกำลังสองครับ ก็จะเท่ากับ 3.1323210418 นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น light นะครับ ก็จะค่าตัวนี้ลงมานะครับกำลังสองก็เท่ากับ 1.604444446 นะครับ ครับผมสำหรับ k เท่ากับ 3 นะครับ ก็จะเลือกเป็นชนิดยาเป็น dark นะครับ เพราะว่ามีค่ามากที่สุดครับ